คำเตือนคลิปนี้กาวล้วนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลายคนครับคงได้ยินข่าวลือมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับว่าน้องขุยอันเนี่ยชอบชาลี แต่ว่าหลายคนคงมีคำถามในใจนะครับว่า ชอบจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกัน ทางเราเนี่ยได้ส่งตำรวจสายสืบ2คนนี้ลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เราจะเห็นว่าเมื่อต้นปีครับ มีพ่อหนุ่มหัวทองคนหนึ่งเนี่ยนั่งร้องเพลงอยู่ ผมก็ไม่หวีรองเท้าก็ไม่ใส่ หน้าสดกล้องสด สามารถมองเห็นริ้วรอยได้แต่งตัวเซอร์เซอร์แต่ก็ยังหล่อหล่อแบบงง หล่อแบบไม่มีเหตุผล ชั่วโมงนั้นเซิร์ฟไทยเนี่ย มันก็ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นั่นแหละครับฮอตสุดๆ อย่าว่าแต่ขุยอันจะชอบเลยครับ ชั่วโมงนั้นอะหลายๆคนก็ชอบครับ คนดูยังชอบเลย แต่ว่าอาจจะเป็นแค่ความชื่นชอบปลื้มชื่นชมอะไรประมาณนั้น เพราะว่าก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยมันก็ต้องถูกตัดจบไปครับเมื่อเดือนเมษาละไว้ในฐานที่เข้าใจ สุดท้ายแล้วทั้งคู่ได้โคจรมาพบกันใหม่ครับในช่วงปลายปีในวันที่พระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้ฮอตเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันนาน แต่หลายคนก็เชียร์ครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าไอเชื้อเพลิงเก่าๆเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมมันก็ต้องมีการเช็คกันหน่อย วันนั้นพระเอกเราเนี่ยจึงได้มีการแวะไปหยอดกันอย่างหนักเลย เราไปดูกัน
老婆我要亲你亲你อะไรอะ what I don't know.
This is what I want kiss you.
Kick kick.
ก็นั่นแหละครับ ยิ้ม ยิ้มจนหน้าบานหมดแล้ว ซึ่งถ้าปกติใครมาเล่นเวหยอดเวจีบด้วยเนี่ย จะได้ feedback กลับไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับ
And I meet you.
ก็นั่นแหละครับทำหน้ายังเห็นแมลงสาบโถไอจินน้องพี่ หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยเชื้อเพลิงเก่ามันก็ยังจะพอมีอยู่นะครับ ก็เลยได้มีการนัดเจอตัวจริงกันครั้งแรกที่งานแฟนมิทติ้งของจินรถแห่ครับผม แล้ววันนั้นเนี่ยมาร่างทองซะด้วย เดินหล่อลากมาแต่ไกลเลย หล่อเกินปก ขุยอันกูตายงานเนี้ย หลังจากที่เจอตัวจริงกันแล้วเนี่ย ขุยอันก็บอกว่าตัวจริงกับในไลฟ์เนี่ยคนละคนกันเลยนะ ตัวจริงอ่ะหล่อสุภาพใจดีบอกได้คำเดียวว่า
แคว้นมันเขี้ยว
อะไรนะ
แคว้นมันเขี้ยว
แล้วก็ได้มีการซุ่มไปนัดเจอกันอีกรอบครับผมที่พัทยา FC ก็เนี่ยก็ได้มีการแอบถ่ายไว้ ดูพฤติกรรมครับ ภาษากายครับผม เยิ้มแล้วก็รวบผมโชว์ไปทีนึง แน่ ทางสายสืบของเราเนี่ยบอกว่าอาการแบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายครับ ก็อาจจะมีใจให้เขาไปแล้วก็เป็นได้ครับผม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาครับ เดี๋ยวเราลองไปถามขุยอันกันเองเลยดีกว่าครับ สรุปแล้วเนี่ย คุณชอบแน็กชาลีจริงหรือเปล่า
แม่ปอ แม่ปอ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 。